สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามีเองนะคะ
ในวันนี้เราเล่นแบบชื่อว่าอะไรหรอคะ
Building Simulator X ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
มาสร้างเป็นอันเนี่ย
จริงเปล่า
จริง
โอเค
คือตอนนี้สกายจะสร้างอันเนี้ยแล้ว
โอ้ยนี่นะคะ คือรูปที่เราจะสร้าง
อันอันสร้างค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นหน้านี้เนาะ เดี๋ยวลบก่อนทำผิด
มาเลย
น่ารักไหมคะถ้าทุกถ้า ถ้าคนไหนรู้จักใช่ไหมคะ ก็จะคอมเมนต์มาด้วยเนาะ
อ่า
แล้วนึงลบๆกัน
โอเคมาเลย
ลบมาได้
เริ่มเลย ตอนนี้เราก็สร้างไปส่วนหัวก่อนนะคะ
ส่วนผมไง
อ่า ส่วนด้านผมกับอะไรคะ กิฟของอาเนียเหรอคะ
ไอ้ ไอ้จุกจุกเนี่ยคะ
ไอจุกจุก <laughs> ก็คือกิฟของอาเนียนั่นเองนะคะ โอเค
มันมันจะเป็นจุกจุกกับมีสีทองกับสีดำค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะนั่นก็มาแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้ผม
โอเค
ทำไมมันไม่เสร็จเลยที่นี่มันสร้างยาก
ใจเย็นใจเย็นมันก็จะสร้างยัง
อันนี้ก็จะเป็นของที่ฟื้นนะคะ
อ่าฮะ
ของฟื้น
โอเค ตอนนี้นะคะหม่ามีก็ อ่า พี่สกายกับหม่ามีกำลังนับช่องอยู่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะวางยากนิดนึงนะ เราต้องกะใหม่หมดเลย
อืมอืม
อ่าฮะ อ่ะ ไปดูไปดูแป๊บนึงนะ
โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็เริ่มวางแล้วนี่เห็นไหม ทุกคนเห็นร่างหูมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่หูสิ กิฟ กิฟสีดำใช่ไหมคะ
เก็บมาแล้ว
มา
ก็จะประมาณเละหน่อยเนาะ <laughs> ลบแล้วลบแล้ว
<laughs> โอเค
อ้าวอ้าวมีอะไรมาโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยววันหลังนะคะหมีจะวางภาพมาให้นะ
อืม
เออ นี่ อ่า หูมาแล
เอ้ย้น่ารักอันนี้น้อย
ว <laughs> ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการต่อเป็นแบบว่ารูปพิกพิกเซลครั้งแรกของพี่สกายนะกับหมัมมี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงนะ ก็อาจจะวางช้าอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันแบบต้องมานั่งนับช่องว่ามันต้องเช่าอ่ะเห็นไหมเนี่ยพอมันพอพอไม่เป็นใช่ไหมคะ เราเวลาเราสร้างไปเนี่ยแล้วเราลืมกดเอาปุ่มลบออกอะแล้วเราไปกดคลิกค้างไว้อะมันจะทำให้แบบลบส่วนในที่เราไม่ต้องการลบไปแล้วก็ตกใจอ้าวกลับมาอีกทีนึงสิ่งที่เราทำไปแล้วมันหายใช่ไหมคะลูก
ใช่
โอเค
แล้วก็จะมาต่อใหม่ก็ไม่เป็น่ไร
ใช ก็เราก็ต้องมานั่งต่อใหม่ แต่เราก็ก็จะงงๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้สกายจะข้างแป๊บนึงเตรียมว่าตอนตอน
โอเค แล้ว
เราใส่สปีดเข้าไปเมื่อกี้นะคะ
ใช่ เพราะว่าเพราะเราต้องใส่
นี่
speed นิดนึงนะคะ เพื่อนๆ อาจจะแบบใช้ความเร็วนิดนึง เพราะอะไรคะเพราะไม่
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนมามาวุ่นวาย
<laughs> ก็คือว่านะคะเอ่อเราเพิ่งต่อพิกเซลครั้งแรกมันก็จะแบบว่างงนิดนึง ก็ทำให้การวางช้าเราก็เลยขอ speed นิดนึง ตอนนี้เราก็เข้ามาทำตรงไหน ตรงข้างล่างปากแล้ว
ใช่น่ารักมากเลย
ถึงเนี้ยเรามาทำปากแล้วนะ
เดี๋ยวเราก็ไปทำปะ
นี่เราได้มาครึ่งหน้าแล้วเนาะใช่ไหม
ตามั่ง ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามาได้ครึ่งหน้าแล้ว ถ้าหากว่ายอดวิวของคลิปนี้นะคะ ถึงเท่าไหร่ดี
ฮะ
ถึงห้าร้อยวิวนะคะหม่ามีจะมา
Oh my god
หม่ามีจะมาทำเอ่อคุณอาเนียที่แบบมีสีสันอีกรอบหนึ่งที่เป็นพิกเซล
Oh my god
Oh my god รุนแรงมาก เห็นไหมคะทำไปลบไป เพราะว่ามันต้องนั่งนับช่องอ่ะทุกคน เนี่ยมันต้องนั่งนับช่องนับ
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวคราวหลังนะคะ
สาม
จะเอาแบบวางภาพที่แบบมามีนับช่องไว้ด้วยนะว่ามันเป็นแบบไหน ที่ตีตารางแล้ว
ไอ้บ้ามาตาแล้ว
โอเค
<laughs> ขึ้นตัวเอง
<laughs>
ขึ้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บไป
โอเค
เก็บแต่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในแมปนี้นะคะ ก็จะมีแค่ปุ่มสร้างกับปุ่มลบใช่ไหมลูกถ้าหากว่าปุ่มสร้างก็จะเป็นรูปค้อน
ใช่ค่ะ
ปุ่มลบก็จะเป็นรูปอะไรคะ
รูปกากบาท
อ๋อกากบาทก็คือลบได้เลยใช่ไหม นี่จากมุมสูงก็คือตอนนี้นะ เรามาทำหูอีกข้างหนึ่งของอาเนียแล้วเนี่ย ดูซิจะถูกหรือผิดเนี่ย
โอ้
<laughs> ก็จะลบลบทำทำลบลบทำทำนะคะ ตอนนี้
<laughs> นี่มันมันดูวุ่นวายเหลือเกิน
ใช่แล้วเราย่อแบบมุมสูงสุดเลยนะ เพราะว่าอาเนียเราตัวใหญ่มาก
ใช่
บล็อกเราบล็อกหนึ่งก็คือแบบกินพื้นที่เยอะมาก
ใช่
เดี๋ยวถ้าหากว่าคลิปนี้ถึงห้าร้อยเอวิวถึงห้าร้อยนะเอ่อจะพาพี่สกายนะทำเป็นแบบรูปอาเนียแบบเต็มตัว
แล้วก็ นี่ไงเพื่อมา
อ่ามีเพื่อนมาเยี่ยมเยียนเราให้แล้วว่าไงแต่ไม่ต้องมาช่วยเราต่อนะเอาวิ่งหนีเราไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็มาวุ่นวายอ่ะ
เออก็คือว่าแมปนี้นะ ถ้าหากว่าเราต่ออยู่แล้วมีเพื่อนมาช่วยต่ออ่ะ เราไม่สามารถลบลบบล็อกได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เออแล้ววางบล็อกเพื่อนถ้าเพื่อนวางบล็อกใส่ของที่เราทำอยู่นะเราไม่สามารถลบได้ต้องให้เพื่อนลบให้ใช่ไหมคะ
ใช่
ดังนั้นเราก็ต้องเลือกทำตอนที่แบบว่า หรือไม่ก็ต้องบอกเพื่อนว่า โอ้ตอนนี้เรากำลังทำคอนเทนต์อยู่นะอย่าเพิ่งเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะ
อืมมีเพื่อนคนหนึ่งมาวุ่นวาย
อืม อืมดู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 นี่เห็นไหมเห็นไหมขึ้นหน้าแล้ว ว้าวปากมาแล้ว
แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ปิด
<laughs> อีกนิดนึงไงกำลังจะเสร็จงงอยู่งงอยู่ว่าตามันต้องอยู่ตรงไหน
<laughs>
อุ้ย
เอ้ย
มาแล้วนี่ไง
นี่ไงมาวุ่นวาย
<laughs> ก็เพื่อนนะคะ ก็คือไม่รู้เนาะว่าเราทำอะไรอยู่ เห็นเรากำลังต่ออาเนี้ยหรือว่าเขามองมุมสูงออกเขาไม่รู้ดูดิกำลังจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะมัมมี่พยายามแบบ ให้พี่สกายลบไอ้ตัวบล็อก ไม้ที่เขาวางไว้นะ แต่มันลบไม่ได้ก็เลยต้องเข้าใหม่เลย
เข้าใหม่เลย
โอเค
เซ็งเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ โอเค รอบนี้เราก็มี skill ในการวางบล็อกมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่มีค่ะ
นี่นะรูปนะ รูปนี้นะ อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาให้ดูแป๊บหนึ่งอ่ะไป ต่อเลย
ไป
เราก็จะเริ่มจากหัวเหมือนเดิม โอเค
มาแล้ว
โอ้ยมีมีมีเพื่อนมาแต่คนนี้ อ่ะไปแล้ว <laughs> มาเหมือนมา มาเยี่ยมเยียนอ่ะ แล้วก็ไปอ่ะ โอเค
ใช่เขามาเยี่ยม
เพื่อนมาปั๊บ แล้วก็ไป โอเคค่ะตอนนี้
เพื่อมาเยี่ยมค่ะ
เทคนิคของมัมมี่ก็คือเอารูปภาพ เออเอารูปภาพที่มันเป็นพิกเซลอะค่ะ แต่ว่ามันจะไม่มีบล็อกให้เรานะ ก็คือต้องมานั่งกากเอทำเป็นตารางบล็อกเอง แล้วก็นับตามนั้น ก็จะรอบนี้ก็จะดูแบบ
อืมหนึ่งสองสาม
เร็วขึ้นกว่าเดิม อ่า
สี่
อันนี้วางไปสาม
ห้าหก
นี่
เจ็ด
นี่
แปด
ตอนนี้เราก็เกือบจะได้หูของอาเนียเอยตรง
หกแปด สาม
คลิปติดผมของอาเนียแล้วนี่นะโค้งหน้ามาแล้ว
สี่ ห้า เอ้ย
มีใครทักทายมา <laughs> แต่ว่าเราไม่ได้สนใจนะคะ พี่สกายตั้งใจมีความแน่วแน่ในการที่จะสร้างอาเนียมาก ไปไปไป อันนี้มัมมี่ช่วยด้วยนะคะ เราเราช่วยกันสองคนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ก็ลบลบทำทำไป <laughs> อ่า ตอนนี้ก็เริ่มมาถึงตรงคางของอาเนียแล้วนะ
เมื่อก่อนสกายทำรถเนี่ย
นี่นับไปเลย สิบห้าหรือเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่ง
หรือสิบเอ็ด
หนึ่ง
สาม
สาม
หก
หก
เก้า เอ่อ สิบห้าอันค่ะสรุป
เก้า สิบห้าอัน
ค่ะ ยาวๆนี่คือสิบห้าก้อน
สิบห้าก้อนมันยากจัง
วางบล็อก อ๋อ มันก็
แล้วไหนปากอันเนี่ย
เนี่ยไกลแล้ว ตอนนี้ก็คือมาอยู่ตรงข้างล่างของหน้าอาเนียแล้วนะคะ ตรงที่เป็นเครื่องหมายบวกก็คือโบ โบที่เป็นโรงเรียนของอาเนียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันเนี้ยเขาจะใส่โบทุกวัน
อืม อ๋อ ใส่โบที่โรงเรียน
เพราะว่า เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะมีไอ้จุกจุก
อ่า จุกจุก จุกจุกเนี่ยเห็นไหม มัน มันมีกด พอกดอันนั้นปั๊บมันลุกไปอีกแล้วอ่ะ อาจจะแบบว่าไปกด double มันหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เลยแบบหายไปอีกแล้วอ่ะ ต้องมานั่งต่อใหม่อยู่นั่นน่ะ วนนี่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  มาแล้วมาแล้วตา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตาของอาเนียค่ะลูก นี่คือลูกตานะคะ นั่นคือปาก อ่า เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเป็นลูกตา หรือว่ามันจะเป็นเป็นแก้ม มันจะมีจุดหนึ่งเป็นแก้มอ่ะ อีกจุดหนึ่งเป็นลูกตา เดี๋ยวมาลองดูกัน
อืมลบก่อนอึ๊บ
ลบก่อน ก็เมื่อกี้นี้เอ้เราไปโดนปุ่มลบไงคะ
อึ๊บ
มันก็เลยวิวหายไปเลย
ตรงไหม
อืม ตอนนี้นะคะ อยากจะบอกว่าลุ้นมากเลยนะ ภาวนาว่าอย่าให้เพื่อนเดินมาวางบล็อกใส่ของเราใช่ไหมคะลูก
เราวางกายอยู่แล้ว
อืม เราวางจนเกือบสุดขอบอะค่ะ
ใช่อะคุณ
แมปนี้คนค่อนข้างเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็พยายามที่จะ
แล้วนี่สกายทำอะไร
<laughs> ตอนนี้พี่สกายก็ตอนนี้วางผมค่ะนี่ผมอันเนียแล้วนี่เป็นผมแล้วส่วนผมแล้ว
มันจะมีหน้าม้าด้วย
ใช่แล้วนี่ก็คือหน้าม้า
อันนี้เราทำหน้าม้า
ใช่ค่ะ
น่ารักอะ
อ่า <laughs> ตอนนี้เราทำหน้าม้าแล้วเราก็คือวางบล็อกแล้วไม่ใช่งงนิดนึงนะ เพราะว่าแบบว่ามันต้องนับช่องไปด้วย แล้วก็วางบล็อกทีละอันทีละอันไปด้วยอะค่ะ เราไม่ได้ต่อแบบสูง เดี๋ยวถ้าหากว่า skill การวางบล็อกเราดีขึ้น เราอาจจะทำที่มันสวยกว่านี้นี่มาแล้วครึ่งหน้าพี่สกาย
น่ารัก
อ่ามา
แล้วแล้วไหนตรงตา
<laughs> เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมา ขอทำผมข้างๆก่อนแป๊บหนึ่งกำลังจะมาแล้ว
อีเพื่อนจะมาวุ่นวายทำไมอ่ะ
ไอ้ขอร้องนะ อย่าวางทับของเราเลยนะ ขอร้อง
ไป
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ขอบคุณที่ฟังฟังคำขอร้องของเราสองคน
กระ
<laughs> กับคุณเพื่อนนะ ขอบคุณเพื่อนก่อน
ขอบคุณกับเพื่อนๆ
<laughs>
ยังไงงงงง
ถ้าเห็นพวกเรากำลังต่อนะคะ สามารถมาเดินดูได้นะ แต่ขอความกรุณานะคะ ว่าอย่าช่วยเราต่อเลย ถ้าช่วยเราต่อเราลบไม่ได้นะ เพราะว่าทุกคนไม่มีผังอยู่ในมือนะคะ มีแค่มัมมี่กับพี่สกายเท่านั้นนะที่มีแบบว่าผังอยู่ในมือ
ตาย คืออะไร
<laughs> ก็ตอนนี้กำลังเรากำลังทำกิฟติดผมของอาเนียอยู่ค่ะ
What อันเนี้ย อืม วางงงงง
งงงนิดนึงนิดนึงมันเยอะอะ
มันสร้างยาก
บล็อกมันเยอะ ใช่ แล้วก็
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวกายจะทำให้ดู
อืม เนี่ยวางไปบล็อก ก็ต้องปรับมุม เพราะมันจะมีมุมอับ นู่นนี่นั่น
มุม
เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ
เจ้า
อ่าตอนนี้ก็มาแล้วผมล่ะ
ปะฮับผับ
ตอนนี้ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มได้เป็นอาเนียแบบ
หับ หับ
ทั้งทั้งหัวและเหลือใส่
ใช่ค่ะ
ตรงตากับปากค่ะ
นี่มันจะ อันนี้คืออะไรเหรอคะฝุ่นอะไรเหรอ
อันนี้เป็นผมแล้วค่ะ
อืม
อ่า
ก็มันจะมีน้ำมันเนาะ
เออ นี่เป็นไง่ล่ะ
นี น้ำมันนะนะ
น่ามาน่ารัก แต่ตอนนี้ตาเราสองข้างไม่เท่ากันนะคะ
นั่น
เดี๋ยวเราต้องมาแก้ตาก่อนทำไมตาเราสองข้างไม่เท่ากันเนี่ย เอาใหม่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 นี่ไงนี่วาง
ลบไม่เอาไว้
mark ตาไปแล้ว
วืบ
เอาวางใหม่วางใหม่แป๊บนึงงงงงนับ
ให้
นับบล็อกอยู่
แล้วไหนแล้วไหนตา
นี่ไงตาลูกก็จุดลูกอุ้ยโทษค่ะ จุดสองอันเนี้ยค่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปไปไปเริ่มลบหน้า หน้าไม่เท่ากันตอนนี้ <laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึง
กะปะอาปะ อาปะ
นี่ไงนะได้แล้ว
แล้วก็
ได้แล้วได้แล้วนี่
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันเลยไปหน่อย
อ่า เลยมานิดนึงอ่าเนี่ยเนอะเนอะลบลบลบมาแล้ว
สกายอยู่ตรงนี้
อ่า
ไหนตา
อุ้ยเพื่อนมาอีกแล้วลุ้นอ๋อหรือใครอ๋อไม่ใช่
นี่ สกาย
พี่สกายเองใช่ไหมโอเคแล้วไป
หน้ากลุ่มสกาย
อืม ตอนนี้คือตาสองข้างเราไม่เท่ากันนะเราก็ต้องมานั่งรื้อใหม่แป๊บหนึ่ง <laughs> นี่เห็นไหมลบแล้วต้องมานั่งรื้อตาใหม่แป๊บหนึ่งนะ
มันมันดูเละ
เออมันดูเละๆนิดนึงเดี๋ยวขอลบตาใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ ตามาแล้วค่ะสองข้าง วางตามา นี่เอ้าลบไปอีกแล้วดูจี เห็นไหมมันไม่เสร็จสักทีเพราะว่ามือแบบ มันไปแบบ double click แล้วคราวนี้ มันก็เลย delete ตรงสีแดงหมดเลยทั้งๆที่เราไม่ได้บอกให้ delete
เฮ้ยมีคนหนึ่งมาคนหนึ่ง มีคนหนึ่งมาสร้างตรงฝั่งดา
อ๋อเหรอคะ โอเค ใจเย็นนะทุกคนนะ อย่าเพิ่งมานะมันมีขอร้อง กราบกราน
ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ
<laughs> กราบกรานกับกราน
ขอร้องอย่ามาสร้างกับพิจกาย
เดี๋ยวมันจะไม่กลายเป็นอาเนีย
ถ้าทุกคนวางบล็อกเหมือนฝีพิจกาย
นี่มาแล้วตามมาแล้ว
ตัด ขอบให้พิจกายก็ ขอบคุณมากเลยเนาะ
อ่า
ถ้าตัดขอบให้
นะ อันนี้ลูกลูกกระตามาแล้วหนึ่งข้างอ่าฮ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 ่านี่ไง
ฮ่าฮ่า น่ารัก
โอ้ยลบลบลบตรงนี้ไงเข้าแล้วยังยังได้ยังเหมือนจะวางผิดนะต้องเดินหน้ามาหนึ่งอีกหนึ่งจุดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยังไงอ่ะทำตรงนั้นก่อน
อันนี้เขาจะมีหน้าม้าเป็นแบบไหนเหรอ
คิดตรงนี้ไม่ออกก็ทำตรงนั้นก่อน นี่ไงมันจะเป็นแบบยึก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 มาเพื่อเป็นผมเขานี่ไงก็จะใต้ตาแล้วเนี่ย มา
เดี๋ยวเราจะใส่
นี่ ได้แล้วในที่สุดก็ได้ตาแล้ว
ใส่สีไหมอ่ะ มันจะใส่สีไหมอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะยังทำแบบพิกเซลแบบยังไม่ใส่สีนะถ้าทุกคนแบบชอบคลิปที่แบบว่าเรามานั่งทำรูปอย่างนี้นะเดี๋ยว
ถ้าถ้าใส่สีก้าก้าดี
วางบล็อกทำรูป อ๋อเดี๋ยวจะมาทำครบห้าร้อยวิวเราจะมาแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าหากว่าครบห้าร้อย subscribe แล้วเราจะมาทำอะไรคะ
จะมาใส่สี
ไม่ใช่จะมาเติมเงิน Roblox เพื่อแต่งตัวเป็น
เพื่อ อาเนี่
นี่
ย
เสร็จแล้วว้าวตบมือให้ตัวเองค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยเป็นไงคะทุกคนพอได้หรือเปล่าคล้ายๆอยู่นะเป็นท่ายิ้มเป็นภาพยิ้มนะคะ
แค่
อ่ะพี่สกายผักช่องค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืม อย่าลืมทำอะไรหรอคะอย่าลืม
แชร์
กดไลค์
เยอะๆนะแล้วก็
ใช่ค่ะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยค่ะ
ถ้าเห็นพวกเราทำรูปพิเซลก็มาเล่นมาดูพวกเราได้นะคะแต่ขอความกรุณาว่าอย่าเพิ่งเติมช่วยพวกเราเดี๋ยวมันจะไม่เป็นรูปที่เราต้องการ
นี่ค่ะ เสร็จแล้
ว้าเป็นรูป
ว
เป็นรูปอาเนียยิ้ม